มาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็สีใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ลายใหม่เลยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะครับ เนี่ยวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็มี Honda Wave 110 นะฮะ สีใหม่ลายใหม่ปี 2025 มาแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ สีใหม่นะฮะ ตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีเทาดำนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะครับนี่ฮะ สีเทาเงานะครับ แล้วก็จะมีสีดำเงาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ สำหรับตัว 2025 นี่ สีใหม่นะฮะมาใหม่อยู่ประมาณ 3 สีนะครับ แต่ว่าตัวล้อแม็กมีให้เลือกอยู่ 5 สีนะครับ ก็จะมีสีเทาดำตัวนี้นะครับ สีดำเหลืองนะครับ สีขาวน้ำเงินนะครับ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่เลยนะครับนี่ฮะ สีใหม่สติกเกอร์ใหม่แล้วก็ราคาใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะฮะปั๊มดิสสีทองนะครับ ยางนอกนี่ใช้ของดูโรนะฮะลายยางสวยนะครับ ส่วนระบบเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะครับ เครื่องยนต์ 110 cc 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับเนี่ย สติกเกอร์ตัวใหม่แล้วก็สีเทาตัวใหม่ เพื่อนๆพี่ๆว่า สีใหม่สวยไหมนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กปี 2025 นะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดนะฮะเงินสดตอนนี้จ่ายรับรถอยู่ที่ 49,900 นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ 49,900 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเทานะฮะสีนี้สวยนะครับนี่ฮะ ก็จะมีสีดำตรงนี้นะฮะแล้วก็สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเงานะครับ ส่วนเรือนไมล์ก็เป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้า กุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ ส่วนเงินดาวน์นะฮะสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะเงินผ่อนนะฮะเครดิตดีนะฮะดาวเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทนะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดก็ 49,900 บาทนะครับ นี่ฮะ ข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะส่วนท่อฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ นี่ฮะใหม่มากนะครับคันนี้ก็ผลิตวันที่ 25 ธันวานะครับ 2567 นะครับ ตัวใหม่นะฮะก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นตัว S นะครับเนี่ยฮะ สีเทาดำนะครับ ผมว่าสีนี้สวยนะครับ ลายก็สวยนะครับก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจเวฟ110ตัวล้อแม็กนะฮะปี 2025 ก็มีให้เลือกอยู่ 5 สีนะครับ ส่วนราคาก็ 49,900 บาทนะฮะอันนี้คือราคาเงินสดนะครับ เงินผ่อนนะฮะเครดิตดีก็สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับเกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะครับ1-4 นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ นี่ฮะลายใหม่สีใหม่เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหม นะฮะสำหรับเวฟ110ตัว 2025 นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าตัว 2024 กับตัว 2025 นี่แตกต่างตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือเครื่องยนต์บอดี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะแตกต่างกันแค่เนื้อสีแล้วก็สติกเกอร์นะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างนะฮะอัตราประหยัดน้ำมันก็เหมือนเดิมนะฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรนะครับนี่ฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรเติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะฮะถังน้ำมันนี้ก็จุน้ำมันได้ 5 ลิตรเหมือนเดิมนะครับผมนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่เลยนะครับ สีเทาใหม่ปี 2025 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะฮะสำหรับเวฟ110ตัวล้อแม็กนะหรือว่าตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ Honda ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับผมนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันของ Honda เพื่อนๆพี่ต้องนำรถไปตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ คันนี้รถเพิ่งมาถึงนะฮะก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะครับวันนี้ก็ วันที่ 28 แล้วนะครับผมนะฮะเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆที่ได้โบนัสเยอะๆนะฮะอยากได้รถใหม่สักคันนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave 110 ตัว ล้อแม็กสีเทาใหม่ปี 2025 นะครับก็เป็นสีใหม่ลายใหม่นะฮะ บอดี้ตัวเดิมนะฮะเครื่องยนต์ก็ตัวเดิมนะครับ ส่วนราคาก็ 49,900 บาทนะฮะเงินสดเลยนะครับผมนะ เอกสารในการออกรถกับบัตรประชาชนใบเดียวนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับเงินผ่อนคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะเครดิตดีนี่จ่าย100 บาทออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 42 งวดนะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับเพราะว่าร้านของเรานี่ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ